อืมผักกรูด กินดิบ ทานดิบก็ได้ ทานสุกก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เอาอืมไงอืมพี่น้องค่ะ
บ่ปลอดภัยปานใดเดะ อืมเนื้อเน้นๆ
อืมจะคือได้เนื้อหลายค่ะ
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะ วันนี้ได้เมนูข้าวปุ้นซาวทะเลเดือดด้วยพี่น้องจ๋า
ซาว จ้ะ
อันนี้เป็น้กุ้งลายเสือตัวเล็กด้วยพี่น้อง
โอ จ้ะ แล้วก็มีปู
อันนี้จะเป็น ปูยักษ์ค่ะ
ปูยักษ์จ้ะ
อย่าถามว่าปูอะไรนะคะ ไม่รู้จักค่ะ
แผดบลู โอ้ยเนาะ
มาค่ะพี่น้องค่ะ ลุยกันเลยจ้า
มาได้อค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้องแพนน้ำเมนวลคือเก่าจ้า
โอ
อื้
เส้น
ม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้อยๆนี้ด้วยนะคะ
จ้า
พี่น้องค่ะ ขอบคุณที่เขามารับชมจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้ะ
จ้า มาเด้อจ้า ก็คือใส่สวม ใส่สวมพระเจ้า ข้าวปุ้นซาวพี่น้องค่ะอืม
เปิดงาน
สีสันแดงเดือด เปิดงานแล้วก็ว่างไว้อันสีได้อจ้ะน้ำมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะตาแซ่บตาแซ่บจ้ะ
อืมกุ้งหวานมาก
อืมนัวน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บอยากให้มากินน้ำเนาะอันนี้พี่น้องว่ากินผักอย่างก่อนผักกรูด กินดิบ ทานดิบก็ได้ ทานสุกก็ได้เนาะแต่พี่น้องค่ะ เอา
แต่ว่าแพทว่าดิบแซ่บกว่าจ้ะ
อืม
เลยบ่ลวกพี่น้อง
พี่น้องค่ะ เป็นตัวเนื้อหลายหลายอืมแซ่บอะแพะเนื้อเยอะมากครับพี่น้องค่ะตัวใหญ่อืม
ผักชีลาว
ขนมจีนอร่อยมาก กินย่ำไหนกับแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง อืม สดน้ำก่อน ต้มน้ำปลาร้าอร่อยมากค่ะ อืม
ทุกคนแขวดี
แซ่บอ่ะแพท ของแซ่บนะแพทมันทนไม่ได้แขวดีไม่ดีก็ต้องกัด <laughs> แต่พี่น้องกับแซวอยู่ได้หรอแม่อิจฉาแม่นวลแขวดีว่าซั่น <laughs> เฝ้ากินพี่น้องค่ะซ้ำแขวกำลังดี <laughs> อืม
แต่แพทยังแขวบ่ดีซอ
แซ่บแต่แพท เอาอีกก่อน แซ่บแซ่บจ้ะปู ม้วนเส้นคำใหญ่ๆนะพี่น้องค่ะ
ปูหนีบอีปิ
โอ้คือจับอันเป็นตะกัดเข่าทะยาย มาค่ะพี่น้องค่ะ
บ่ปลอดภัยปานใดเด้อ กิน กินแล้วพบหมอด่วนแขวหัก อือหือ เนื้อเน้นๆ
อืมจะคือได้เนื้อหลายค่ะ มีแต่เนื้อจ้ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บเนื้อเนื้อจ้ะ อืมเอาไปแต่เล่มนะแผ่นเด้อ อือหือ
อือหือ
จะได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม อร่อย อุ้ยปูแซ่บขนาด พันเส้นจ้ะพี่น้องค่ะ อืม กุ้งแม่นวลมักตรงนี้มันค่ะมันมัน อืม
กุ้งลายเสือเนื้อมันจะนุ่มๆ
นุ่มจ้ะ เนื้อบ่แข็ง ทานง่าย อร่อยหวานจ้ะพี่น้องค่ะหวานหวาน เอา แซ่บพี่น้องแพ็ค อยากมาสนใจ อืม เปลือกมันอ่อนๆพี่น้องคะ ที่บอกเนี่ยคืออย่าง ไม่แกะก็ได้ เปลือกมันอ่อน
แล้วมันตัวยังมันแกะง่ายอยู่
หวานหวาน หวานจ้ะพี่น้อง พันเส้นจ้ะพี่น้องค่ะ ราดน้ำจ้ะ อืม มาละพี่น้อง ทำง่ายๆเด้อจ้ะถ้าพี่น้องคืออยากเด้อจ้ะ ต้มน้ำปลาร้าปรุงเครื่อง เดี๋ยวน้ำตาลนิดหน่อย ผงนัวเข้าไป แซ่บจ้ะ อืม มาละ อืม
อืมขมอ่ะ
น้ำแตกใส่ปาก ขมอำล้ำ
ผักลวก
กินขนมจีนพังหลายพี่น้องแบบ เอาแบบข่อยคืออยากจัดการตัวนี้ค่ะ ข่อยฮักได้บ่ยาย โอ้ เป็นไงล่ะพี่น้อง <laughs> กัดเนาะ
เอามา
ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ
นี่บ่มี
อืม
นั่งนั้นไม่อยากลุก
แซ่บมันหวานจ้ะพี่น้อง เนื้อมันไหล พี่น้องกำลังดุนว่า แม่นว่าสิทำแลกุ้งอันปูตัวนี้ได้ปะ
โอ้หักได้แล้ว
อยากเนาะค่ะ อืมเนื้อ อืม เนื้อหลายๆจ้ะพี่น้องค่ะ เอาอีกก่อน <laughs> หวาน เนื้อเยอะ
ที่บ่ค่อยกินมันอย่างนี้พี่น้องแขวบ่ดีเลยยายนวล
<laughs>
ให้ยายนวลกินเลย
บ่
กินอะอาหารเร็วดีกว่า
โอ้ กินต้มเข่าบ่
ปลอดภัย
มาจ้ะพี่น้องค่ะ มักมักมันมันอยู่ตรงนี้น้องแพท หวาน หวานสุดๆเลย เนื้อหวานหวาน ขอปังสิแม่น้องแพทรสชาติออกมาแบบ น้ำช้ำๆเลยพี่น้องค่ะหวานไหม กุ้งไหม แล้วเนื้อมันเป็นอ่อนๆจ้ะพี่น้อง เอาเบิร์ดละจี
สามห้องอ่ะ
ป้าทั่วมันคือเบิร์ดไว้แท้ พี่น้องค่ะ อืม แซ่บๆ อืม อืม กินผักหลายๆพี่น้องค่ะมันจังบ่อ้วน
แม่นอยู่
<laughs> รอให้น้องแพทกินแต่ผัก อืมงามเลยจ้ะ งอ ผักกูด
ผักลวก
อืม น้อง เนื้อ ครับ
ให้อยู่ใน ทุบใบดีกว่า
เดี๋ยวเด้อแพทเอ้ยเพิ่งเบิดเวลาเด้อขอตอนนะ
แขวเลย
อืม
ได้ยินแค่กัดก็เสียวฟันแล้วค่ะ
อืม เดี๋ยวเด็ก แซ่บกระดอก
มันแขวพอดีเนาะ
อืม อืม พี่น้องเสียดายเนื้อปูงาม แซ่บแห้ง อืม เดี๋ยวจะมานั่งเมืองขอยกระดอด <laughs> ไปแต่แม่
ไม่ต้องรีบหรอกเพื่อนรออยู่ เอาไปเถอะเล่มมาเลยหรอก
รอดในได้อเพื่อน อืม จะแซ่บแห้ง อืม
เก็บไว้ทางล่างน้ำเนี่ย
หืม
เก็บไว้ทางล่างน้ำเนี่ย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ อื
นี่มันจมว่าอ้วนเด้
ม
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินมุมมากกินบุสุภาต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ มื้อน้องกินนะ
<laughs> จะเสียมันคุมแล้วบ่ยาย
มันหลายคลิปแล้วข่อยบอกว่าจะให้เจ้ากินมื้อนี้ล่ะ
โอ้ จะเข้ามาบอกข่อย
ข่อยก็นึกว่าเจ้าสิฮู้เนาะเอาว่างไว้ต่อหน้ามัน
เอ้า แล้วจะถึงห้าง